สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้พามาชมงานติดตั้งนะครับ จอ Android ตัวนี้ แรมสอง รอมสามสิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็น ทู เค แล้วนะครับ ก็พามาชมฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับสำหรับการใช้งานตัวนี้เดี๋ยวผม back กลับไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ปัดไว้เยอะเลยนะครับ นี่ฮะ มีผู้ช่วยสัมผัสแบบนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ฮะ ฟีเจอร์การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เล่นง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เคยใช้ Android อยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีฟีเจอร์การใช้งานที่เหมือนกับโทรศัพท์เลยนะครับสำหรับใครที่เคยใช้โทรศัพท์ระบบ Android อยู่แล้วก็ไม่ยากนะครับ ปรับแต่งนะครับคุณภาพเสียงนะครับ ตัวนี้ที่เพิ่มมาครับเป็น Equalizer นะฮะอันนี้ช่างปรับจูนไว้แล้วนะครับชอบแบบไหนไปลองปรับแต่งเอานะครับ ตัวนี้รู้สึกจะมี ดี เอส พี ด้วยนะครับ โอเคนะ YouTube ก็ฝากช่องแต่งรถนะไว้ด้วยมีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับเข้าไปรับชมกันได้กดติดตามไว้กด Subscribe ไว้นะครับ งานอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์ใครชื่นชอบนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้เลย ช่องแต่งรถนะก็ตัวนี้เป็นระบบสั่งเสียงด้วยนะฮะเดี๋ยวให้ดูฮะ น้าแด่มเพชรบูรณ์ และที่สำคัญยังคงที่จะเบาเสียงเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวนะให้ดูภาพชัดๆนะ ภาพชัดๆเป็นแบบ หน้าจอ ทู เค ฮะอันนี้เป็น หนึ่ง เค นะฮะ แต่พูดถึงว่าความชัดของภาพนะที่น้าทำไว้เป็นเป็น ทู เค นะแบบนี้ อันนี้ off เสียงอยู่นะครับเนื่องจากเสียงผ่าน pre นะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ จอติดรถนะครับ เป็นจอ Android ทุกรุ่นทุกแบบนะฮะในรถทุกรุ่นนะฮะเรามีไว้บริการ สอบถามเพิ่มเติมทางช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ได้เลยนะครับ ภาพสวยๆ คมชัดแบบนี้ฮะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ